วันก่อนเนี่ยนะครับผมได้ตั้ง question ขึ้นไปนะครับใน ไอ จี Story แบบตั้งเล่นๆนะครับมันจะนอนแล้วไม่รู้จะทำอะไรดีก็ตั้งทิ้งไปนะครับว่าเอ้ยถ้าเรามีเงิน ห้าพัน นะครับเราจะซื้ออะไรดีระหว่าง iPhone มือสองนะครับอย่างเช่น iPhone 7 Plus อย่างเงี้ยกับเราจะไปซื้อ Android รุ่นใหม่ๆนะครับที่แบบเอ้ยสเปคอาจจะแบบไม่ได้เทพมากมายนักหรอกแต่ว่าได้ความสดใหม่ได้อะไรเงี้ยนะครับก็มีการเช็คผลของโพลอยู่เป็นระยะระยะแล้วก็ในช่วงประมาณสักชั่วโมงแรกมั้งผมเข้าไปดู iPhone เนี่ยคือนำคือเข้าใจความหมายว่าคนเลือก iPhone มือสองราคา ห้าพัน มากกว่าที่จะซื้อ Android ราคา ห้าพัน ที่เป็นเครื่องใหม่แต่พอผ่านไปประมาณสามชั่วโมงผมเข้ามาเช็คใหม่ตอนนี้ Android เริ่มนำละมีความรู้สึกว่าแบบหลายๆคนเองก็มองว่าเออถ้าเป็นเราเราคงซื้อ Android มากกว่าละมั้งเพราะว่า iPhone มือสองซื้อมาประกันก็ไม่มีนั่นนู่นนี่นะครับแต่พอมาแบบชั่วโมงท้ายๆอ่ะอันนี้เริ่มฉีกเลยครับคนที่ลงคะแนนเนี่ยผมคิดว่าน่าจะเกินแบบเกิน สองพัน คนนะสุดท้ายแล้วคือ Android งบ ห้าพัน น่าซื้อกว่า iPhone งบ ห้าพัน ในปี สองพันยี่สิบสาม สำหรับเขานะครับแล้วก็ Android งบ ห้าพัน ที่ผมตั้งขึ้นไปก็จะเป็น iPhone 7 Plus เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะซื้อ iPhone มือสองราคาสัก ห้าพัน เนี่ยมันก็มีแค่ iPhone 7 Plus นึกออกปะที่มีให้เลือกอยู่ด้วยความสงสัยใคร่รู้นะครับก็เลยไปคุย iPhone 7 Plus ของผมขึ้นมาแล้วก็แบบเออเฮ้ยลองเอามาใช้งานดูสักอาทิตย์นึงดีว่าถ้าไปใช้งานมาเนี่ยมันจะยังคุ้มอยู่ไหมในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับก็เลยเอามาทำคลิปนี้ให้เพื่อนๆได้ดูกันเนาะอย่าง iPhone มือสองพวกนี้ซื้อมามันไม่มีประกันมันไม่อุ่นใจเหมือนกับเราไปซื้อ Android เครื่องใหม่หรอกดังนั้นถ้าเป็นไปได้ก็แนะนำให้ไปซื้อ iPhone เครื่องใหม่หรือ Android เครื่องใหม่ดีกว่าหัวข้อแรกการใช้งานทั่วไปจริงแล้วถ้าคิดว่าจะซื้อไปเล่นแค่พวก Facebook หรือไถแค่ TikTok หรืออะไรเงี้ยครับหรือ ไอ จี หรืออะไรเงี้ยจริงมันก็โอเคนะมันไม่ได้แย่คือผมอะมี iPhone เอส อี อยู่ผมรู้สึกว่าถ้าเทียบ iPhone เอส อี ต่อให้เป็น iPhone เอส อี สาม เลยนะกับ iPhone 7 Plus ผมรู้สึกว่า iPhone 7 Plus เองก็ยังมีความน่าเล่นมากกว่าในหลายๆส่วนเช่นขนาดที่มันใหญ่กว่าอย่างเงี้ยครับมันไม่อึดอัดเวลาเราจะมองคอนเทนต์จะมองข้อความในแฟนเพจที่แบบพ่อจะเขียนบรรยายอย่างอ่านของลุงสรยุทธ์อย่างเงี้ยเออมันก็แบบอ่านง่ายกว่าซับมันก็คมชัดกว่าแล้วไม่ต้องเพ่งมากมายนะอันนี้ผมว่าผม happy กับมันมากๆนะครับแล้วก็จอมันเนี่ยเป็นจอ หกสิบ เฮิร์ตซ์แต่ว่าแอปพลิเคชันที่อยู่ใน App Store ของ Apple เนี่ยนะครับเวลามันเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์เนี่ยมันจะเป็น หกสิบ เฮิร์ตซ์ที่ smooth แล้วก็ลื่นมากๆถ้าเกิดว่าคุณไปเทียบกับสมาร์ทโฟน Android ใน rate ราคานี้ครับหลายๆตัวเนี่ยไม่ได้ smooth เท่ากับตัวนี้นะยังมีอาการแบบ lag บ้างกระตุกบ้างอะไรบ้างตัวนี้ถือว่าค่อนข้างจะ smooth เลยถ้ามันร้อนเมื่อไหร่เนี่ยเออมันจะถึงเริ่มกระตุกละหรือว่าเวลาเราใช้งานแล้วแบตเตอรี่มันเหลือน้อยมากๆสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ลงไปอย่างเงี้ยก็จะมีอาการกระตุกให้เห็นอยู่บ้างแต่โดยภาพรวมก็ยัง happy กับมันอยู่นะมากๆสำหรับผมนะอีกหนึ่งเรื่องที่ผมรู้สึกว่าเออผมค่อนข้างที่จะ happy กับมันก็คือเรื่องของการใช้งานที่รู้สึกว่ามันดูใช้ง่ายอ่ะอย่างปุ่มอย่างเงี้ยครับถ้าเกิดว่าใครที่แบบใช้ iPhone รุ่นเก่าๆมาก่อนแล้วแบบมาเจอปุ่มอย่างเงี้ยก็จะมีความรู้สึกแบบคิดถึงวันวานเก่าๆเนาะการลากแถบการแจ้งเตือนที่มาจากข้างล่างอย่างเงี้ยถ้าเป็น iPhone รุ่นใหม่ๆเนี่ยเราลากไอ้แถบพวกเนี้ยนะครับแถบเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยจากข้างบนกันหมดแล้วเนาะแต่รุ่นเก่าๆเนี่ยมันยังลากมาจากตรงนี้อยู่แล้วก็มันยังมีฟีเจอร์แบบเนี่ย double tap ตรงเนี้ยสมมติว่าเอ้ยจอมันยาวไปเราอยากใช้มือเดียวหลายๆคนไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับใช้จนแม่งพังไปแล้วว่า double tap ปุ๊บเนี่ยมันจะย่อจอลงมาให้เราใช้งานมือเดียวได้ง่ายเลยก็ happy กับมันแล้วก็รู้สึกว่าเออมันมีความคลาสสิกบางอย่างอยู่ที่ บางทีเราอาจจะหวนคิดถึงวันเก่าๆอะไรเงี้ยอยากจะเล่น iPhone มือเดียวอยากจะอยู่กับ iPhone เครื่องเบาๆแล้วก็แบบมีจอที่มันยังเป็น สิบหกต่อเก้า อยู่อย่างเงี้ยก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ตอบโจทย์ก็ได้อันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนด้วยแต่ผม happy นะอีกหนึ่งเรื่องที่เอาไปใช้งานมาแล้วแบบโอเคเหมือนกันก็คือการดูหนังนะครับการดูหนังของผมเนี่ยก็คือดูหนังผ่าน YouTube ดูหนังผ่าน Netflix ดูหนังผ่าน วี เอ ยู ถ้าเป็นคอนเทนต์แบบพวก YouTube หรือว่า TikTok อย่างเงี้ยครับจริงๆแล้วคอนเทนต์ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่อยู่ใน YouTube กับใน TikTok มันจะเป็น สิบหกต่อเก้า นึกออกไหมดังนั้นเราก็ดูได้แบบเต็มความละเอียดแล้วก็อย่างใน TikTok อย่างเงี้ยวิดีโอที่เราอัปโหลดขึ้นไปก็เป็น Full เอช ดี คลิปที่อยู่ใน YouTube ส่วนใหญ่ก็เป็น Full เอช ดี อ่ะสบายแล้วก็ดูได้เต็มหน้าจอด้วยมันจะไม่เหมือนกับพวกแก๊งแบบ เอส อี หรือแบบพวก iPhone mini อย่างเงี้ยครับพวกนี้จอมันเล็กมันดูยังไงมันก็แบบอันเท่าจิ๋วเดียวอ่ะมันมองไม่เห็นข้อความซับไตเติลหรือรายละเอียดในภาพมากมายนักแล้วก็ถ้าเราเทียบกับพวก เอ็กซ์ อาร์ เทียบกับพวก สิบเอ็ด ที่ราคาแพงกว่าตัวนี้ประมาณ สาม เท่าเนี่ยนะครับไอ้พวกนั้นเนี่ยมันเป็นจอแค่ เอช ดี แล้วยิ่งจอใหญ่กว่าก็จะยิ่งเห็นเม็ดพิกเซลทำยังไงคุณก็ดูได้แค่ เอช ดี อ่ะแต่เนี้ยดูได้ Full เอช ดี ก็รู้สึกว่าเออได้เปรียบกว่าว่ะสำหรับการใช้งานเรื่องของการดูหนังอะไรแบบนี้อีกอันนึงนะครับที่สาวๆชอบฝากมาถามเลยไม่ว่าจะเป็น iPhone หรือเป็น Android พี่ ไอ จี Story ชัดหรือเปล่า <laughs> ถ้าถ่ายเปล่าๆหรือว่าใส่เอฟเฟกต์ที่มันไม่เยอะมากอ่ะมันก็พอได้แต่ noise มันจะขึ้นเยอะแล้วก็ถ้าเราไปใส่เอฟเฟกต์มันหนักๆเช่นมันจะมีเอฟเฟกต์อันนึงอ่ะที่ผู้หญิงก็ชอบใส่กันนะคะที่มันจะแบบคลุมหน้าทั้งอันเลยอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเขาควายหรืออะไรเงี้ยมันจะกระตุกครับอันนี้ผมลองมาแล้วแบบโหยิ่งเป็นกลางคืนนะยิ่งกระตุกได้ง่ายนะครับแล้วยิ่งเครื่องร้อนยิ่งกระตุกได้ง่ายก็อีกดังนั้นถ้านับปัจจุบันนี้ถามว่ามัน work ไหมในการที่จะเอามาถ่าย ไอ จี Story แล้วด้วยความที่เป็น iPhone อย่างเงี้ยผมว่าไม่ค่อย work เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเอาไปถ่ายลง TikTok เอาไปไลฟ์ใน Facebook โอเคมันชัดจริงอันนี้ไม่ว่ากันนะครับเพียงแต่ว่าถ้าเกิดคุณไปใช้งานมันหนักๆเช่นถ่าย TikTok คลิปยาวๆสัก สามสี่ นาทีอย่างเงี้ยในช่วงนาทีท้ายๆเนี่ยมันจะกระตุกให้เห็นครับเพราะมันร้อนอันนี้ต้องแจ้งไว้ก่อนเลยโอเคไหมอย่างที่สองนะครับที่ผมไป test มาแล้วก็เป็นหัวข้อที่ผมค่อนข้างที่จะสนใจกับมันพอสมควรคือเรื่องของตัวกล้องนะครับกล้องหน้าของมันเนี่ยให้มาเจ็ดล้านกล้องหลังเนี่ยให้มาสิบสองล้าน สิบสองล้านเป็น iPhone ตัวแรกเลยนะที่มาพร้อมกับกล้องหลังแบบซูมได้จริงๆนะครับเป็นกล้องหลังคู่ตัวแรกเลยของ iPhone ที่ทำมาแล้วก็แบบเออเฮ้ยมีฟีเจอร์ซูมนะมีฟีเจอร์การทำ bokeh หน้าชัดหลังเบลออะไรเงี้ยซึ่งถามว่าในยุคนั้นมันฮือฮาไหมมันก็ฮือฮาแหละแต่ว่าถามว่ามันตัดขอบเนียนหรือเปล่ามันก็ไม่มันทำ skin tone สวยไหมก็ไม่หรือแบบมันซูมได้ไกลเว่อร์ๆไหมก็ไม่คือมันมันเป็นค่าแบบกลางๆอ่ะเน้นใช้งานทั่วไปหรืออะไรเงี้ยครับแล้วยิ่งเรามาเทียบกับยุคปัจจุบันอ่ะอย่างกล้องซูมไอ้สองเท่าของมันนะครับที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกอ่ะว่าผมไปถ่ายเทียบกับ digital zoom ของ iPhone สิบสี่ ซึ่งก็เป็นความละเอียด สิบสอง ล้านเหมือนกันผมอยากจะบอกว่าการซูมของ iPhone สิบสี่อ่ะดีกว่าจริงๆนะโดยเฉพาะยิ่งช่วงกลางคืนเนี่ยครับคุณจะเห็นได้อย่างชัดเจนเลยว่า digital zoom ของสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่ๆแม่งดีกว่า optical zoom ของแบบเจ็ดปีที่แล้วอ่ะเยอะมากความคมชัดความสว่างความใสเคลียร์ detail คือสู้ไม่ได้คุณไปใช้ digital zoom สมัยนี้ดีกว่าเยอะแล้วก็เอาไปถ่าย portrait มาอย่างเงี้ย portrait ก็ไม่ได้เก่งมากหน้ามืดมุดมัวมัวหน่อยนึงอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่มันทำมาได้ดีคือถ้าเป็นกลางวันน่ะคุณภาพมันใช้ได้อยู่ในเกณฑ์ที่แบบถือว่าค่อนข้างดีเลยถ้าเราเทียบกับ rate ราคา ห้าพัน บาท snap เร็วอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมชอบมากเวลาผมใช้งานมือถือราคาถูกๆเช่นพวก Android สัก สี่ สี่พัน ห้าพัน แบบเนี้ยเรายกขึ้นมาแล้วเรายิงแปะแปะแปะเนี่ยนะครับมันจะไม่ทันใจเราเท่าไหร่ มันจะมีอาการแบบกดแปะปุ๊บ เอ ไอ มันก็จะประมวลผล แล้วมันก็จะแบบเสร็จประมาณแบบ สามสี่ วิซึ่งบางทีเราจะถ่ายภาพที่มันรัวๆ สมมติลูกเรากำลังวิ่งแข่งอยู่จะเข้าเส้นชัยแล้วเรากดแปะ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 ถ้าเป็น iPhone อ่ะคือแปะได้ทุกดอก แต่ถ้าเป็น Android ราคา ห้าพันอ่ะคุณกดแปะลูกแม่งเข้าเส้นชัยแล้วแปะ <laughs> ลูกเลยไปแล้วแปะ <laughs> ลูกไปกินน้ำแล้วอ่ะถึงจะได้แปะรูปที่สี่อ่ะในขณะที่ iPhone แม่งแปะได้เป็น สิบ รูปอะไรเงี้ยนั่นคือความแตกต่าง ถ้าเกิดว่าคุณชอบเป็นการถ่ายแบบ snap ไวๆนะครับหรือแบบถ่ายแล้วแบบไม่อยากหงุดหงิดอ่ะคุณภาพเดี๋ยวค่อยว่ากันใช้ชีวิตแค่กลางวันอย่างเงี้ยเออเอาให้มันพอเห็นรายงานได้แบบไม่ไม่ต้องมานั่งลุ้นอยู่ต้องมานั่งรอรูปภาพในแต่ละการกดเนี่ยนะครับ iPhone เจ็ด Plus ก็จะตอบโจทย์มากๆในเรื่องนั้นนะครับอีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับจริงแล้ววิดีโอของ iPhone เนี่ยเรารู้กันอยู่แล้วนะครับว่ามันเก่งมากๆนะครับแม้กระทั่งปัจจุบันเนี่ยครับมันผ่านมาแล้ว เจ็ด ปีนะแต่ว่าคุณภาพในการถ่ายวิดีโอของมันน่ะยังสามารถจะสู้ได้เลยกับสมาร์ทโฟน Android rate ราคานี้อยู่ได้แบบสบายๆเลยนะ อย่าง Quality กล้องหน้าอย่างเงี้ยครับ Full เอช ดี สามสิบ ถ้าเราเทียบกับ Android ที่ผมมีอยู่นะ ใน rate ราคา ห้าพัน บาทที่แบบโหสเปคแรงคุ้มค่านั่นนู่นนี่อะไรเงี้ยครับหนึ่งละ frame rate bitrate แพ้แพ้ iPhone 7 Plus ที่ออกมาแล้ว เจ็ด ปีอะคุณคิดดูดิสมาร์ทโฟน Android เดี๋ยวนี้คือแบบยังไม่สามารถให้ bitrate หรือความลื่นไหลของวิดีโอได้เท่ากับ iPhone 7 Plus อะอาจจะมีแบบชนะบ้างเช่นถ่ายวิดีโอกลางคืนแล้วแบบสว่างกว่า หรือแบบลูกเล่นวิดีโอที่มันแบบดีกว่า เช่นวิดีโอ beauty หรืออะไรเงี้ยครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณเป็นยูทูบเบอร์หรือเป็น TikToker ต้องการถ่ายเอามาทำคลิปแบบจริง ๆ จังๆอะผมว่ายังไงซะคุณก็ไว้ใจกล้องของ iPhone 7 Plus มากกว่าเชื่อปะถ้าเทียบกับ Android ห้าพัน กับ iPhone ห้าพัน ถ้าเอาแค่วิดีโอนะในฐานะยูทูบเบอร์คนหนึ่งผมเลือก iPhone 7 Plus ถ้าให้เลือกจริงๆนะครับแต่ถ้าจะใช้งานแบบเอ้ยทำงานช่องระดับล้าน sub ได้ไหม <laughs> มันก็คงเป็นไปไม่ได้ ส่วนกล้องหลังเนี่ยนะครับอันนี้ก็น่าเซอร์ไพรส์เหมือนกันเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยครับมันก็ยังเป็นหนึ่งในไม่กี่ตัวนะถ้าเรานับใน rate ราคา ห้าพัน นะที่วิดีโอกล้องหลังถ่ายคุณภาพระดับ โฟร์ เค ได้ แล้วก็จริงแล้วผมเคยเอากล้องน้องเขาอะไปเทียบกับ สิบสาม Pro Max มาด้วย ถ้าเป็นกลางวันแล้วอยู่ในสภาวะแสงดีๆครับเช่นแบบไม่ได้ย้อนแสงหรือว่าไม่ได้เอาไปถ่ายอะไรที่มันแบบประหลาดประหลาดหรือพาไปวิ่งด้วยหรืออะไรเงี้ยครับเอ้ยมันก็พอกล้อมแกล้มได้นะมันอาจจะห่างกันสักประมาณแบบเจ็ดเต็มสิบอะอะไรเงี้ยเอ้ยมันก็พอสู้ได้แล้วอย่าลืมนะครับว่าราคามันถูกมากแล้วเราไปเทียบกับตัวที่มันโหดที่สุดในตลาดในตอนนั้นอยู่มันก็เออว้าวพอสมควรเหมือนกันนะครับตัวเนี้ยถ้าเราเทียบกับ Android ด้วยกันใน rate ราคา ห้าพันนะผมว่าผม happy มากกว่า Android rate ราคา ห้าพัน นะตรงที่แบบหนึ่งละ rate ราคา ห้าพัน ถ้าเป็นสมาร์ทโฟน Android เนาะส่วนใหญ่มักจะถ่ายกันได้แค่ Full เอช ดี ตัวเนี้ย Full เอช ดี หกสิบ ได้ Slow Motion ระดับ หนึ่งร้อยยี่สิบ frame rate ได้ โฟร์ เค สามสิบ ก็ถ่ายได้คือ Quality ระดับ โฟร์ เค สามสิบ คือ Quality ที่เราใช้กล้องตอนนี้กำลังกด Record เราอยู่ คือคือมัน Quality มันไม่ได้ถึงขั้นนั้นหรอกครับ แต่ว่า Resolution อ่ะมันได้ ข้อเสียของมันคืออย่าพาไปวิ่ง อย่าถ่ายย้อนแสง แล้วก็อย่าถ่ายกลางคืน สาม อย่างนี้ ถ้าคุณทำเมื่อไหร่แม่งจบเลยครับ มันจะเป็นอะไรที่แบบมันคือ เจ็ด ปีที่แล้วอ่ะ <laughs> นั่นคืออยากจะบอก ถัดไปก็จะเป็นเรื่องของการใช้งานด้านการเล่นเกม อันนี้ผมดื้อของผมเองนะครับ คือผมมีปมในใจเล็กๆกับ iPhone 7 Plus เมื่อตอนที่มันเป็น iOS สิบห้าจุดสาม ประมาณปีที่แล้วปี สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบเอ็ด นี่แหละผมเคยทำไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ iPhone 7 Plus ตอนนั้นเนี่ยผมเอาไปเปลี่ยนแบตมาแล้ว แล้วก็เล่น อาร์ วี แล้วก็ตุกยับมากเลยครับ เหลือเฟรมประมาณแบบ สี่สิบห้า เฟรม ห้าสิบ เฟรมบ้างอะไรบ้าง แต่ล่าสุดมาครับผมไม่รู้นะว่ามันดีมาตอน iOS ไหน แต่ว่าตอนที่ผมใช้งานอยู่ตอนนี้คือ สิบห้าจุดเจ็ดจุดสี่ แล้วก็ตอนนี้มี สิบห้าจุดเจ็ดจุดห้า ขึ้นมาให้อัปเดตแล้วเดี๋ยวค่อยอัปเดตแต่ว่าเป็นแค่ patch ความปลอดภัยนะครับคือโดยภาพรวมเนี่ยตั้งแต่เป็น สิบห้าจุดเจ็ด ขึ้นมาเนี่ยผมว่ามันเล่นเกมดีขึ้นแล้วก็ อาร์ วี อย่างเงี้ยที่เมื่อก่อน frame rate drop ยับยับนะครับเล่นไปยังไงก็แบบหัวร้อนป๊อปคอร์นชีสนะครับตอนนี้ผมรู้สึกว่ามันเล่นเกมดีขึ้นมากๆแล้วก็ตอนที่ผมไปเล่นมาเนี่ยอย่างล่าสุดอะผมปรับสูงเล่นแล้วก็เปิด หกสิบ frame rate ปิดเอฟเฟกต์หมอกปิดอะไรไปนะครับเอาแค่แบบภาพสวยสุดเท่าที่มันจะเล่นได้อะไรเงี้ยเฮ้ยมันก็ลื่นแล้วก็สามารถเล่นได้จบตาลง rank ด้วยนะปกติเลยนะครับอยู่ในห้องแบบห้องแอร์ปกติเนี่ยแหละนะครับเล่นไปก็โอเคไม่ได้แย่นะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันจะต้องปรับกลางหรือปรับต่ำเล่นเนาะตอนนี้ปรับสูงเล่นก็ได้แล้วก็ลื่นจนจบเกมแล้วก็ผมเล่นเนี่ยประมาณแบบ สองสาม ตาติดก็ไม่มีปัญหาคือดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะแล้วก็ถ้าเกิดใครจะซื้อไปเพื่อจะเล่น อาร์ วี นะครับผมจะแนะนำให้คุณปรับกลางหรือปรับต่ำแล้วก็เปิด หกสิบ frame rate เล่นมันจะดีกว่าสมาร์ทโฟน Android หลายๆตัวมากที่ผมเล่นมาใน rate ราคานี้คือบางตัวเนี่ยเวลาเรา touch เวลาเราลากวง skill หรืออะไรไปเนี่ยนะครับมันจะไม่ทันใจเท่ากับ iPhone หรือ iPhone เวลาเรามองภาพตอนที่เราเล่นเนี่ยครับมันจะรู้สึกว่าแบบ iPhone คือ iPhone อ่ะมัน optimize ง่ายผู้ผลิตก็ optimize มาให้มันภาพมันสวยหรืออะไรเงี้ยแล้วเราจะได้มุมมองแบบสตรีมเมอร์พอสมควรเหมือนกันอีกเกมหนึ่งที่ไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าช็อกเหมือนกันก็คือ Free Fire กับ พับ จี นะครับสองเกมสองเกม Free Fire กับ พับ จี เนี่ยเป็นเกมสูงสุดแล้วที่ผมจะแนะนำให้คุณเล่นเพราะว่าถ้าเกิดเกินกว่านี้เช่นพวก Dead by Asphalt เก้า CarX หรือแบบ Genshin Impact หรืออะไรเงี้ยครับผมว่าเกมพวกนี้มันไม่ไหวมันอาจจะเล่นได้แหละแต่มันเล่นได้แค่สามสิบเฟรมแล้วก็ไม่ได้ฟินมากมายนักแล้วก็มันจะร้อนจะกินแบตคือมันจะพาปัญหาอย่างอื่นมาอีกเยอะมากมายอ่ะดังนั้นบาร์สูงสุดที่คุณควรจะเล่นคือ พับ จี แบบ สี่สิบห้า เฟรมน่าสนใจเหมือนกันว่าเวลาเราปรับสุดเล่นนะเอาแบบแค่เล่นนะไม่ได้บันทึกหน้าจอเพราะว่าบันทึกหน้าจอเนี่ยไม่ไหวอยู่แล้วนะครับเอ้ยมันเล่นได้พอสมควรเหมือนกันคือมีความลื่นในเกณฑ์ที่เรายอมรับได้ frame rate ออกมาประมาณแบบ สี่สิบ frame rate อะแบบนิ่งๆอะผมรู้สึกว่าผม happy นะกับการเล่นเกม พับ จี แล้วก็ Free Fire ที่ผมเล่นเนี่ยผมโหลด Free Fire Max มาเล่นผมไม่คาดคิดนะว่า Free Fire Max มันจะลื่นเพราะว่ากราฟิกของ Free Fire Max เนี่ยมันจะสูงกว่ากราฟิกของ Free Fire อะไรเงี้ยเอาไปเล่นมาก็โอเคนะครับโอเคเลยแหละอยู่ในเกณฑ์ที่แบบสนุกเล่นได้เลยนะครับแล้วก็สามารถเล่นได้จนจบตานะครับแต่ถ้าเกิดจะต่อตาที่สองเนี่ยอาจจะต้องพักมันสักแป๊บหนึ่งเพราะมันเริ่มร้อนแล้ว iPhone 7 Plus เนี่ยถ้ามันไม่ได้ร้อนนะมันจะเป็นมือถือตัวหนึ่งที่แบบน่ารักมากคือเล่นได้แบบสบายๆชิลๆเลยนะครับแต่ถ้าร้อนเมื่อไหร่เนี่ย frame rate drop ให้เห็นได้ง่ายทั้งหมดที่ผมทดสอบเนี่ยนะครับผมทดสอบผ่าน Wi-Fi ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเล่นผ่าน ห้าจี มันน่าจะ drop หนักกว่านี้ดังนั้นเอาเป็นว่าถ้าจะซื้อไปเล่นเกมก็คงไม่แนะนำอ่ะไม่ว่าจะเล่นธรรมดาหรือเล่นไปบันทึกหน้าจอไปก็คงไม่แนะนำเท่าไหร่อีกหนึ่งเรื่องก็คือเรื่องของตัวแบตเตอรี่ตอนที่เราเล่นเกมนะครับมันจะลดไปไวมากนะครับอย่างเล่น Facebook หรือว่าไถ TikTok อย่างเงี้ยหนึ่งชั่วโมงมันก็จะลดไปประมาณแบบ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ น่ะซึ่งก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับหรือเอาไปดูหนังมาอย่างเงี้ยหนึ่งชั่วโมงลดไปประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็ถือว่าเยอะเช่นเดียวกันแต่เอามาเล่นเกมเนี่ยหนึ่งชั่วโมงแบตเตอรี่ลดไปประมาณแบบ สี่ สิบ หรือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้เลยแบบสบายๆ แล้วตอนแรกผมคิดว่าเฮ้ยแบตก้อนเก่าผมมันเสื่อม ผมก็เลยไปเปลี่ยนเป็นแบตก้อนใหม่แบตแท้เลยนะครับ ผลที่ได้ก็เหมือนเดิมเลยครับหนึ่งชั่วโมงลดไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แค่ว่าแบตใหม่เนี่ย frame rate ไม่ร่วงตอนที่มันเหลือประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง จริงๆ แค่นั้นที่เหลือคือโอ้โหหนักเหมือนกันร้อนเหมือนกัน ก็เป็นมือถือที่ถ้าจะเอาไปเล่นเกมนานๆเนี่ยไม่เหมาะทั้งเรื่องแบตเตอรี่ทั้งเรื่อง performance ทั้งความร้อนนะครับแล้วก็อย่างที่บอกว่าการทดสอบผมคือผมถอดเคสเล่น ผมเล่นในห้องแอร์แล้วก็ต่อ Wi-Fi เล่นคือช่วยอย่างเต็มที่แล้วเหลืออย่างเดียวที่จะต้องทำก็คือเอาพัดลมมาแปะหลังแล้วอ่ะนั่นคืออย่างเดียวที่ยังไม่ได้ทำนะครับเพราะขี้เกียจเพราะว่าเดิมๆมันเอาอยู่ไงก็เลยแบบไม่อยากทำอะไรกับมันละนี่คือทั้งหมดของผมกับ iPhone 7 Plus ที่ตั้งใจที่จะทำมาแม้ว่าจะเป็นหัวข้อติ๊งตองติ๊งตองที่เราแบบขึ้นไปใน ไอ จี แล้วเราแบบเออเปิดโหวตกันเพื่อนๆก็เลือก Android แล้วแหละแต่ผมดื้อเองผมอยากรู้เองว่ามันเป็นยังไงเนี่ยผลลัพธ์ก็จะเป็นแบบนี้เพื่อนๆมีความเห็นเหมือนผมหรือเปล่านี่เราไม่ว่ากันเราเป็นสังคมประชาธิปไตยนะครับใครอยากดูอะไรอีกก็คอมเมนต์มาแล้วกันนะครับใครยังไม่ได้ไปกดติดตามใน ไอ จี ไปกดติดตามด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามใน TikTok กดด้วยใครยังไม่ได้กดติดตามในแฟนเพจ Facebook Tump Yung กดด้วยใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องนี้ก็กดให้หน่อยก็จะขอบคุณมากๆ <laughs> ลิ้นพันและเจอกันใหม่คลิปหน้าลาไปก่อน สวัสดี ชุบชุบมัวมัวกระดุกกระดวกอย่าลืมนะครับไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่ชินวัตรได้แวะไปเยี่ยวก็ยังดี <laughs> พี่แอมบอก